วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ เราก็มาเข้าเฝ้าในวาระอันประเสริฐ ก็คงจะเป็นช่วงสุดท้ายของการเดินทางในช่วงนี้นะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะไปพุทธคยากันแล้วนะคะ มาในถิ่นนี้หลังจากที่เราได้ศึกษาประวัติพอสมควรแล้วว่า ชฎิลที่ชื่อว่าอุรุเวลกัสสปะกับนทีกัสสปะขยากัสสปะนั้นสามพี่น้อง ซึ่งมีบริวารรวมแล้ว 1,000 นะคะ ถ้าเหล่านั้นปรารถนาที่จะพ้นภัยเหมือนกับที่พวกเราเหมือนกับท่านน่ะนะคะ แต่ท่านนี้มีกำลังของกุศลที่มีกำลังกล้ามาก ถึงขั้นออกบวชแล้วก็แสวงหาทางพ้นทุกข์ โดยคิดว่าการบูชาด้วยไฟนั้นเนี่ยจะเป็นปัจจัยแก่การแทงตลอด พระองค์หลังจากที่ปราบทิฏฐิของท่านลงได้แล้วนะคะ แล้วท่านก็น้อมกราบแทบบาทว่าขอเป็นสาวกนั้นเองนะคะ พระองค์จึงแสดงในสิ่งที่ตรงกับอัธยาศัย นั้นก็คือ อะไรคะ อาทิตตปริยายสูตรนะคะ สิ่งทั้งปวงเป็นของร้อน แล้วสิ่งทั้งปวงที่เป็นของร้อนนั้นคืออะไรล่ะคะ แม่ส้ม
อายตนะภายในภายนอกเลย
อายตนะทั้งภายใน และก็อายตนะทั้งภายนอกนะคะ ทรงแสดงโดยนัยยะของอายตนะภายในภายนอก เพราะฉะนั้นอายตนะภายในก็มีจักขุโสตคานะชิวหากายะ และก็มโน ถูกไหมคะ ส่วนอายตนะภายนอกก็คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและก็ธรรมารมณ์นะคะ นั่นเอง เพราะฉะนั้นเมื่อทรงแสดงก็ทรงแสดงว่าจักขุเป็นของร้อนนะคะ รูปเป็นของร้อน จักขุวิญญาณเป็นของร้อน จักขุสัมผัสเป็นของร้อน แม้สุขเวทนา ทุกขเวทนาที่เกิดขึ้น เพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัย ก็เป็นของร้อนนะคะ ร้อนเพราะอะไร ร้อนเพราะไฟ 11 กองใช่ไหมคะ ร้อนเพราะไฟคือ
ไฟคือราคะไฟคือโทสะ
ราคะไฟคือโทสะ
ไฟคือ
ไฟคือโมหะ ร้อนเพราะอะไรอีก
โมชาติ
ร้อนเพราะชาติ
ชรา
ชรา
มรณะ
มรณะ โศกะปริเทวะ
โสกปริเทวะ
ทุกขโทมนัส และอุปายาสนะคะ
อุปายาส
ไฟ 11 กองนั้นเผาลงมาตลอดสังสารวัฏด้วยเหตุที่ว่าเราเคยคิดไหมคะแม่ส้มว่าตาร้อน หู จมูกลิ้นกาย
ถ้า ไม่ได้สัพพัญญุตญาณของพระเจ้าไม่รู้หรอก
และใจ ถ้าไม่ได้สัพพัญญุตญาณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราจะไม่มีวันรู้เลยว่าสิ่งเหล่านี้เป็นของร้อน แม่คะเวลามีหลานเกิดขึ้นเป็นไงคะ ดีใจหรือว่า
ก็นั่นแหละดีใจใช่ไหม
ดีใจใช่ไหมคะเคยเห็นว่าโอ้โหอันนี้ร้อนสุดฤทธิ์ไหม
ร้อนสุด
นะคะไม่เคยเห็นว่าร้อนสุดฤทธิ์ใช่ไหมเจ้าคะมีหลานเกิดขึ้นโอ้โหไม่ร้อนเลย
ไม่ร้อน
เย็นสนิทเลยแต่แท้ที่จริงแล้ว
เป็นของ
นั้นคือของร้อนร้อนด้วยไฟอันดับแรกคือราคะโทสะโมหะ
ราคะ
ชาติชรามรณะโศกะปริเทวะทุกข์โทมนัสและอุปายาสนะคะไฟเหล่านั้นร้อนนะคะเมื่อร้อนแล้วก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ เมื่อพระองค์ตรัสถ้าเหล่านั้นเป็นไงคะเจริญอะไรทันที
เจริญอัต
เจริญวิปัสสนาเพราะถ้าเหล่านั้นรู้ในเรื่องของจักขุ
วิปัสสนา
ใช่ไหมคะ นะคะตั้งแต่จักขุเป็นต้นมานั้นว่าจักขุนั้นเป็นรูปใช่ไหมคะ
เป็นรูป
สีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนั้นเป็นรูปเช่นกันใช่ไหมคะแต่สิ่งเหล่านี้เกิดด้วยเหตุปัจจัยถูกไหมคะเมื่อส่องไปถึงความเป็นเหตุปัจจัยของ จักขุโสตฆานะชิวหากายแล้วก็มโนคือนามธรรมธรรมารมณ์นั้นประกอบด้วยสองส่วนคือรูปธรรมและนามธรรมท่านเหล่านี้เข้าใจจึงเมื่อรู้เหตุปัจจัยจึงพิจารณาโดยความ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์และก็เป็น
ที่ยังเป็นทุกข์เป็น อนัตตา
อนัตตานะคะพระสูตรนี้ถึงแม้ว่าจะกล่าวในเรื่องของความเป็นทุกข์ก็ตามแต่สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นก็คือสิ่งที่ทนอยู่ไม่ได้ในลักษณะเดิมๆใช่ไหมคะแล้วเพราะอะไรล่ะมันถึงทนอยู่ไม่ได้เพราะว่าเมื่อมีเกิดแล้วต้องมีอะไรคะ
ไม่ได้ มีดับ
มีดับถูกไหมคะเพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องที่ว่าเมื่อท่านเหล่านั้นพิจารณาแล้วก็เห็นความจริงจึงได้ตรัสรู้เป็นพระโสดาบันพระสกทาคามีพระนาคามีและก็พระอรหันต์เป็นที่สุดอริยสาวกเมื่อได้สดับแล้วเห็นอยู่อย่างนี้